อันนี้เป็นภาพการทดลองใบเดิมๆ ของ Humidifier ที่ยังไม่ได้ แก้ไขใบนะ ระดับความสูงเท่าที่สังเกตดูเนี่ย หมอกเนี่ยจะขึ้นได้ไม่สูงมากเท่าไหร่ นะ โดยปกติก็คือจะโดย ความสูงในทั่วไปก็คือต่ำกว่า ต่ำกว่าหรือเท่ากับขอบโต๊ะนะครับที่เห็น เอ่อ เห็นตลับเมตรตรงนี้อยู่เห็นที่จะเห็นตลับเมตรตรงนี้นะฮะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย ความสูงของที่โต๊ะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบนิ้วหรือประมาณเจ็ดสิบหกเซน สามสิบนิ้วหรือเจ็ดสิบหกเซน ที่ภาพหมอกเนี่ยนะฮะจะขึ้นสูงอยู่ระดับที่ประมาณแถวๆขอบโต๊ะเท่านั้นเอง สังเกตดู จากตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้ใบที่โมแก้ไขใหม่เพื่อ วัดความสูงของการโมใบว่าได้สูงขึ้นเท่าไหร่นะครับ